เป็นเพื่อนไม่รุ่งอ่ะ ขอมุ่งทีมแฟนได้ปะ
เนี่ยแบบเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออะไรเนี่ยนี่ก็ว่าไลฟ์มันเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเนี่ย
안녕 สวัสดีค่ะทุกคน Khem JS นะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีเดย์นะคะ เป็นวันที่หลายคนรอคอยแล้วก็เข็มก็รอเช่นกัน นั่นก็คือวันที่เข็มจะได้คุยกับแบมแบมอีกครั้งหนึ่ง มารอลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เข็มจะได้เล่นมุกเตาะกับแบมแบมหรือเปล่า เป็นมุกที่เก็บมานานแสนนานแต่ก็ไม่ได้เล่นสักที ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้แต่งหน้าอาบน้ำอะไรเลย ตอนนี้ก็คืออยู่ในสภาพชุดนอน เดี๋ยวขอลุกไปคุยงานแล้วก็เคลียร์ตารางงานก่อนแล้วเดี๋ยวมาเตรียมตัวคุยกับแบมแบมกัน
Hello. Ah, yes. Oh, I can please. Here. Yeah, yeah, I can hear. Okay. Okay, see you. Thank you. Yeah.
เช็คสัญญาณกับ staff ของแบมแบมเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบนี้คือไม่ได้มาแค่เสียงนะ เขาวีดีโอคอลมาด้วยนะคะ ตกใจว่า คิดว่าจะลงไปหาอะไรกินก่อนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตื่นคือยังไม่ได้กินอะไรเลย ไปหาอะไรกินกันดีกว่าไปทุกคน ก็คือลงไปสภาพนี้เลยนะคะ ชุดนอน พามาดูบรรยากาศข้างนอกกันระหว่างรอกับข้าวนะคะ วันนี้อากาศดีมากแต่ว่าเหมือนฝนจะตกนิดๆแต่ก็ยังมีแสงแดดอยู่นะทุกคน อันนี้คือห้องพักของเข็มเอง แล้วก็ด้านล่างจะเป็นร้านอาหารนะคะ สำหรับข้าวมื้อแรกวันนี้นะคะ ก็จะกินเป็นข้าวอบสะโพกไก่หรืออบไก่สะโพก เออ ไม่รู้จำชื่อเมนูไม่ได้ แล้วก็น้ำอยากกินอัญชันมะนาว แต่ว่าเขาไม่ได้ต้มก็เลย โค้กเลยทุกคน <laughs> มื้อแรกของวันก็โค้กเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปรอข้าวข้างบนกัน มา น่ากินมากเลยอ่ะ อืม ข้าวคล้ายๆแบบข้าวมันไก่ ชอบตรงแบบ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย มันเข้ากันมากเลยอ่ะ อร่อยนะ ไม่รู้อ่ะขอขันออก ระหว่างรอเวลาที่แบมแบมจะโทรมานะคะ เดี๋ยวเข็มจะพามาดูพวกอุปกรณ์ที่เข็มใช้ในการอัดวิดีโอคอลนะคะ มีคนถามมาเยอะเลยว่าใช้อะไรอัดเสียงทำไมมันถึงเสียงดังชัดเจนอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูกัน เข็มเอา ไมค์นะคะ ติดไว้ตรงนี้ตรงลำโพงของ iPad มันอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตัวรับสัญญาณตรงนี้นะคะ อันนี้มันเป็นไมค์ไวเลสนะคะ เอาไว้แบบอัด vlog อัดวิดีโออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เข็มก็เอาติดไว้กับ iPad ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะคือตัวที่ใช้รับสัญญาณรับเสียงอัดนะคะ นั่นก็คือมือถือนั่นเอง อันนี้คือตัวรับสัญญาณที่คู่กับไอตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้นะ เออมันมาคู่กันนะทุกคน แล้วก็เข็มก็เสียบเข้ากับมือถือเลยนะคะ เป็นรู สามจุดห้า มิลเนาะ รูหูฟังนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดใครใช้ iPhone เนี่ยก็สามารถซื้ออะแดปเตอร์มาแปลงได้เลยนะคะ ส่วนกล้องหลักวันนี้นะคะ เข็มใช้เป็นตัวนี้เลย คือเพิ่งไปถอยมาใหม่อยากอวดมาก <laughs> เป็นชื่อรุ่น Sony แซด วี วัน นะคะ เป็นรุ่นที่เจนนี่แบล็คพิงค์แล้วก็ลิซ่าใช้นั่นเอง ก็เลยไปถอยตามมานะคะ คือรุ่นนี้มันดีตรงที่ว่ามันเป็นกล้องสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอ แล้วก็มันใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากให้เข็มรีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเข็มจะมารีวิวเต็มๆให้ดูว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันใช้งานยังไงนะคะ นี่แหละก็คืออุปกรณ์การอัดวิดีโอคอลของเข็มนะคะ สิ่งสำคัญที่เข็มกังวลมากที่สุดนั่นก็คือภาพและเสียงนะคะ เราอย่าลืมกดอัดจอนะทุกคน พอสตาฟโทรมาเนี่ยเขาจะทิ้งเวลาเพื่อจะให้เรารอศิลปินนะคะ ตอนนั้นเราก็กดอัดเลย เอาให้แน่ใจนะทุกคนว่าเรากดอัดแล้วจริงๆ ให้มันขึ้นปุ่มเขียวปุ่มแดงอะไรก็ว่าไปนะคะ เช็คให้ดีแล้วก็อย่างที่สองมาดูตรงโทรศัพท์มือถือเราด้วย หรือว่าคนอื่นจะเก็บเสียงที่ไหนก็ตามนะคะ ดูด้วยว่าอัดเสียงหรือยังนะคะ อย่างเมื่อกี้ก็เข็มลองอัดดูนะคะ แล้วอยู่ดีมันก็หยุดอัดไปเองด้วยนะคะ เมื่อกี้เข็มก็เลยตั้งค่าไม่ให้มันล็อกหน้าจอไปเลย เพื่อจะได้เช็คว่าเออถ้าเกิดแบมแบมโทรมาอะไรอย่างเงี้ยเข็มจะได้แบบดูจอเลยว่ามันยังอัดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเข็มขอไปเซตมุมต่างๆก่อนนะคะ เอากล้องตัวนี้ไปไว้ตรงขาตั้งก่อนนะ เพราะเดี๋ยวจะถึงเวลาแล้วนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างกับการวิดีโอคอลกับแบมแบมเพื่อนรักในรอบนี้นะคะ ทุกคนมาลุ้นกัน ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งจำจำจี
วันนี้ต้องได้เล่นมุกเตาะแบมแบมให้ได้อื้อตื่นเต้นอยู่นะ ถึงจะคุยกับเพื่อนก็ตื่นเต้นอยู่นะ เขาเริ่มกันหรือยังอะ <laughs> คิวแรกๆนี่มันน่ากลัวนะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดี
เราเป็นเพื่อนรักกันแล้วเหรอ เขียนเพื่อนรัก
แต่ว่าแบบคิดไปคิดมาก็แบบ เป็นเพื่อนไม่รุ่งอะของมุ่งทีมแฟนเลยปะ
เอาก็แล้วแต่ครับผมเชิญมัน
อื ม
ไงแบบเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออะไรเงี้ย
ได้ปะเปลี่ยนเป็นทีมแฟนอะไรงั้นอะ
เอ้าเชิญเลยครับผม
เอ้ย
อันนี้ก็วันไลฟ์มันเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่
ครับผมที่อยู่ไหนครับ
อะไรนะ
เคยอะไร
เฮ้ยนี่จะถามว่าของที่ยืมไปครั้งที่แล้วเมื่อไหร่จะคืน
อือฮึ ของที่ยืมไป
อืม
ของอะไรครับ
หัวใจเราอะ
มาละว่าแล้วว่าแล้ว ว่า ไม่คืน
เอ้าทำไมไม่คืน
เอ้า วันนี้มาแนวไหนครับ
<laughs> วันนี้มาทีมแฟนไง
ไม่รู้มันมัน มันมันเร็วไปหรือเปล่าที่ประเทศไทยนะครับแต่เหมือนทุกคนวันนี้จะแบบเบอร์เบอร์นิดนึง
ใช่ใช่นี่อยากนอนต่อมากเลยอะ
อยากนอนต่อ ปกติตื่นกี่โมงเนี่ยเวลา
ปกติเหรอก็เก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ย
วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย ครับ ตอนคืนเหรอสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยเหรอ
เปล่าสิตอนเช้าดิ
ตอนเช้าอ้าวแล้วผมแล้วทำไมอยากนอนต่อ
แต่วันนี้ตื่นเช้าไงวันนี้ตื่นตั้งแต่เจ็ดโมง
อ่าก็เลยแบบ
เออ
ก็นอนกลางวันอะไรไง ตอนนี้ผมมันยาวมากเลยครับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนพี่ใจบอมเลยนะแต่ว่า แบบ แต่เขาไม่ยอมตัดให้ผมอะเขาอยากให้มันแบบยาวขึ้นเรื่อย
อ๋อเหรอ
마무리해 주 세요.
ๆอืมไม่รู้สิไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่าผมเหมือนทุกคนเหมือนชอบทูบล็อกมากแต่แบบ
อ่าอ่า เขียนหัวใจมาให้เพื่อนด้วยนะ
โอเค โอเคได้เดี๋ยวนั่นเอาไว้ครับ หมดเวลาแล้วครับผมสุดท้ายนี่
อุ้ยหรือว่าจะเขียนเป็นแบบเข็มที่รักดีพอเราเปลี่ยนเป็นแฟนกันแล้วอะ
อันนั้นเอาไว้รอบหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาส่งผิดไงชื่อมันไม่เหมือนกัน
ได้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 
ได้ครับผมโอเคอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ
อืมเราเจอกันนะ มาไทยแล้วก็
เจอกันครับผม
เคลียร์ตารางให้ด้วย
เดี๋ยวไปหา ได้เดี๋ยวไปเดินตลาดอีกไหม
เออ
โอเค
หมดเวลาแล้วเหรอ
เออบ๊ายบายเออหมดเลยแล้ว
บายบาย
แต่ไม่เป็นไรบ๊ายบายครับเจอกันนะ
ไว้เดี๋ยวพาแม่ไปขอนะรีบมา
마무리해 주 세요.
ได้ครับผมเอาแม่มาคอรอบหน้าก็ได้โอเค
โอเคบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายนะครับเจอกัน ครับผมครับ
โอ๊ย ได้เล่นมุกที่เตรียมมาหมดแล้วค่ะทุกคน แต่รอบนี้แบบดู เราดูอองๆกันนะ คือดูไม่โบบะกันเท่าไหร่อะไม่ได้เปลี่ยนทีมเลยหรอก ก็คือมีคนขอมาว่า เออลองแบบเล่นมุกนี้ดูว่าแบมจะแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะล่าสุดคือไม่คืนหัวใจกันแล้วแล้วฉันจะทำยังไงล่ะ เธอเอาหัวใจฉันไปแล้วนะ วันนี้ก็ถือว่า Khem ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ รอเตาะมุกมานานมาก โอเคก็เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย